กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา 6 ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 เดือน 7 นะครับ น่าจะกรกฎานะ มิถุนากรกฎาคม 2568 สมันตปาสาธิกาหน้า 214 นะครับ เวลานักเรียนนักศึกษาที่จะค้น YouTube ของผมนะครับ พิมพ์คำว่าบาลีเบื้องต้นก็ได้นะครับ บาลีเบื้องต้นก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดที่ผมอัดไฟล์เอาไว้นะครับ บาลีเบื้องต้น หรือจะพิมพ์ชื่อวิชาที่เราเรียนก็ได้นะ แต่ว่าพิมพ์บาลีเบื้องต้นแล้วก็จะได้เจอไฟล์ทั้งหมดเลยนะ ที่เป็นวิดีโอ YouTube นะ แล้วก็กดเข้าไปที่ playlist นะ playlist ก็จะเป็นหัวข้อที่เรารวบรวมเอาไว้นะ ว่ามีเรื่องราววิชาอะไรบ้างนะครับ ช่องบาลีเบื้องต้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ครุภัณฑัง นะ ภาเชตพังนะครับ ครุภัณฑ์ นะ ภาเชตพัง สงฆ์ไม่ควรแจก ครุภัณฑ์นี่ไม่ได้แปลว่าสิ่งของที่หนักนะ แต่เหมือนว่าสิ่งของที่สงฆ์ได้รับการถวายเอาไว้อะได้รับถวายเอาไว้อะนะ ที่แรกผมนึกว่าเป็นของหนักไม่ได้หนักนะครุภัณฑ์เนี่ย ของเบาๆก็ยังเป็นของสงฆ์ที่ไม่ควรแจกนะครับสเจปนะ ก็ถ้าว่าเอกสีมายะในสีมาเดียว พระหูวิหาราโหนติมีวิหารจำนวนมาก หรือมีที่อยู่มากนะวิหารนี่แปลว่าที่อยู่ก็ได้ สัพเพภิกขูอ๋อไม่ใช่นี่สงฆ์ก็ได้นะอัฏฐลิตุงนะครับสงฆ์สัพเพภิกขูสันนิปาเตตวา ต้องให้ภิกษุทั้งหมดประชุมกันแล้วกรานกฐิน อัฏฐลิตังนะครับ เอกัตถะในที่เดียวกัน ให้ประชุมการกฐินในที่เดียวกัน ให้ประชุมกัน ให้ประชุมกันไม่เห็นมีคำว่าการกฐินนะ จะกรานเป็นแผนกไม่ควร อ๋อกฐินังอัฏฐริตพังนะครับในหนึ่งประโยค ให้ประชุมกันแล้วกรานกฐินในที่นั้น สงฆ์จะกรานกฐินเป็นแผนกแผนกไม่ควรนะครับ อิธานิก็บัดนี้จะด้วยนะ ก็บัดนี้ ทัสเสตุงนะครับ แปลก่อนเลย เพื่อจะแสดง ตังวิทิงวิธี เป็นประโยคยะนะ เราสามารถแปลล้มได้เลย เพื่อจะแสดงวิธีที่กฐินจะเป็นอันกรานนะกฐินังอัตถลิตังกฐินจะเป็นอันกราน และไม่เป็นอันกรานนะประโยคยถา พระผู้มีพระภาคเจ้าวัตวาจึงตรัสว่าภิกขเวภิกษุทั้งหลายจะปนะก็แล อัฏฐตังโหติกฐินังนะกฐินเป็นอันกรานแล้ว ด้วยอาการด้วยวิธีอย่างนี้ด้วยอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วก็อนัตถตังไม่เป็นอันการเอวังด้วยอาการอย่างนี้ สองประโยคนะครับ ทัสเสนโตเมื่อจะทรงแสดง อนัตตลักษณะ มีกี่อย่างอ๋ออกรณียกิจมหาภูมิกัง เมื่อจะทรงแสดงอกรณียกิจมหาภูมิกะ และอนัตตลักษณะก่อน จึงทรงแสดงทัสเสสิ อาการ จตูวีสติ24มีคำเป็นต้นว่า อุลลิขิตมัตเตนะ ตะโตปลังต่อจากนั้นไป ทัสเสนโตเมื่อจะทรงแสดงอนัต อัตถตะอัตถตะลักขณัง อัตถตะลักษณะ ทัสเสสิจึงแสดงสัตตรสาอาการ17อย่าง มีคำเป็นต้นว่า อหะเตนะ อัตถตัง หิจริงอยู่ ปริวาเรปิแม้ในคัมภีร์บริวาร วุตตังนะครับท่านก็ได้ กล่าวลักษณะอย่างนี้เหมือนกันว่า กฐินางกฐินอนัตถตังโหติไม่เป็นอันกรานด้วยอาการ24อัตถตังโหติกฐินางกฐินเป็นอันกรานแล้วด้วยอาการ17อย่าง บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุลลิขิตมัตเตนะได้แก่ ด้วย เหตุสักว่าประมาถือกะถือเอาประมาณหรือกะประมาณ ทีฆโตวาด้านยาวทูปุถุละโตวาหรือว่าด้านกว้าง ยาวกับกว้างกว้างคูณยาว หิจริงอยู่ภิกษุคันหันโตเมื่อจะกะ ประมาณังซึ่งประมาณหรือจะถือเอาซึ่งประมาณ ย่อมใช้เล็บเป็นต้นกรีด เมื่อจะกะประมาณ กรีดแสดงนะไอตัวทัสเสนโตกับอุลลิขิตะเนี่ยกรีดแสดงแปลรวบกันนะ เมื่อจะกะประมาณ คันหันโตแปลว่ากะนะกะประมาณทัสเสนโตอุลลิขิตะอุลลิขติ แล้วก็ด้วยตัวนี้นะหน้าขาทีหิใช้ตัวนี้นะครับใช้เล็บย่อมใช้เล็บ ใช้เล็บเป็นต้นนะขาทีหิ อุลิขิตะขีดทัสเสนโตแสดงขีดแสดงแปลรวบนะครับ ย่อมใช้เล็บเป็นต้นขีดแสดงปริเฉทาง ซึ่งที่ตัด หรือการกำหนดตัดนั้น เพื่อจำประเทศนั้น นั้นเพื่อจำประเทศนั้นๆนะเพื่อรู้พร้อมเนี่ย แสดง ย่อมใช้ เล็บเป็นต้นกรีดแสดงการกำหนดอันนั้นแสดงการกำหนดอันนั้น หรือ คังสติ หรือ อันนี้ก็แปลว่าขีดเหมือนกันเหรอ คังสะ อุลลิกิตานี่แปลว่าขีดนะ แล้วก็คังสะนี่น่าจะแปลว่าใช้เล็บ กรีด แสดงกำหนด คังสะนี่มันแปลว่ากรีดเหมือนกันเหรอ คังสะในความเสียดสีอ่ะ กรีด แปลว่ากรีดก็น่าจะได้อยู่นะ หรือกรีดนราตาทีสู่ที่หน้าผากเป็นต้นเพื่อจำประเทศนั้นๆนะ อุนริกิตาเนี่ยแปลว่าขีดนะ แล้วก็กรีดขีดกรีดขีดแล้วก็กรีดนะไอตัวคังสะเนี่ยขีดกรีด ตัสมาเพราะเหตุนั้น ตังประมาณะขหนังการกะประมาณนั้น อุจจติพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอุลลิกิตมัตตัง สักว่ายกขึ้นจด ยกขึ้นจด บทว่าโทวนะมัตเตนะคือ ด้วยสักว่า ซักผ้ากฐิน บทว่าจีวระวิจารณมัตเตนะคือ ด้วย สักว่าเอวังวิจารณะด้วยสักว่ากะอย่างนี้วิจารณ์แปลว่ากะนะ ว่า โหตุจงเป็น ปัญจกัง จงเป็นจีวร ปัญจกัง ห้าขัน สัตตกังวา เป็นจีวร เจ็ดขัน นวกังวา เป็นจีวร เก้าขัน เอกาทศกังวา หรือว่าจงเป็นจีวร 11 ขัน บทว่าเฉทนะมัตเตนะ คือ ด้วยสักว่าตัดซึ่งผ้า วัฏสะเฉทนะตัดผ้า ที่กะตามที่กะเอาไว้นะ ยะถาวิจาริตัสสะ ที่กะเอาไว้ บทว่าพันธนะมัตเตนะ คือด้วยสักว่าเนา ด้วยด้ายเนา โมฆสุตตะเนี่ยด้ายเนา กาโรปนะ สักว่าเนา คือผ้าเนี่ยมีการกะตัดแล้วก็เนา แล้วจึงค่อยเย็บนะครับ การทำผ้าจีวรน่ะ กะก่อน กะว่าจะทำจีวรกี่ขัน เอาดินสอขีด พอขีดเสร็จ พอกะเสร็จแล้วก็ตัด พอตัดเสร็จแล้วก็เนา เนาก็คือเย็บเข้าๆ เย็บให้เป็นรูปเป็นทรงเสร็จแล้วก็เอาไปใส่เครื่องเย็บให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ก็เลยบอกว่าได้ผ้ามา เอาไปซัก เอาไปย้อมให้เรียบร้อย แล้วก็เอามากะตัดเนา กะตัดเนา แล้วก็เย็บนะ กะตัดเนา แล้วก็เย็บ บทว่าโอวัตติยะกรณมัตเตนะ คือด้วยสักว่าเย็บตามยาว ทีฆะสิปพิตะ เย็บตามยาว ตามแนว แห่งด้ายที่เนา โมฆะสุตะ แห่งด้ายที่เนา บทว่ากันทูสกรณมัตเตนะ คือด้วยสักว่าติดห่วงผ้า ติดห่วงผ้า มุตทิยะปตะพันธนะนะ ติดห่วงผ้า หน้า 215 บทว่าทัลหีกัมมะกรณมัตเตนะ คือด้วยสักว่าเย็บนะ สิปพิตะมัตเตนะ ด้วยสักว่าเย็บ ทะเว จิมิริกาโย ผ้าดาม จิมิริกาโย ผ้าดามสองผืน เอกโตกัตวา ปะเข้ากัน กระทำโดยความเป็นเดียวกันนะ ปะเข้ากัน เย็บปะเข้ากัน อัตถวา อีกอย่างหนึ่ง อัตโถ ความว่า สิปพิตะมัตเตนะ ด้วยสักว่าเย็บ กัตวา ทำให้เป็นผ้าดาม ทำให้เป็นผ้าดาม ท้องแห่งผ้าดามผืนหนึ่ง ทำให้เป็นผ้าดาม ผ้าดามท้องนะ ผ้าดามที่ท้องนะ ก็ทำให้เป็นผ้าดามที่ท้อง กุจฉิสมิง จิมิลิกัง ผ้าดามที่ท้อง แห่งผ้าอะไรตัสสะตัวนี้ไปดูข้างหน้านะครับ ปฐมมิ ปฐมจิมิลิกาแห่งผ้าดาม แห่งผ้าดามผืนที่หนึ่ง ที่คเตตวาทปิตาโหติ ที่ คตธาตุในความสืบนะแปลว่าเชื่อมติด กันไว้ ตั้งไว้อะเชื่อมตั้งไว้เชื่อมติดกันไว้ มหาปัจจริยังในมหาปัจจริยอัตถกถา ท่านกล่าวว่า ด้วย ติดนะด้วยให้อุปัสยะด้วยติดผ้า รอง จีวรปกติ อุปัสยะทาเนนะเนี่ยแปลว่าด้วยผ้าติด ด้วยผ้าติดนะด้วยการให้เป็นที่อาศัยด้วยผ้าติด แห่งปฏิจีวรสะจีวรปกติ กุรุนที่ยังปัณณะส่วนในอรรถกถากุดุนทีกล่าวว่า มัตเตนะด้วยสักว่า เชื่อมผ้าดามท้องเข้าไว้ เชื่อมผ้าดามท้องเข้าไว้ตรงนี้นะ เชื่อมผ้าดามไว้ที่ท้องนะกุฏฉิจิมิริกะ อันลิยาปนะ เพื่อกาตุงนะ ทุปตังกตวาเพื่อทำเป็นจีวร เพื่อ ทำจีวรที่เย็บไว้ชั้นเดียวปกติ ปัตตะพัทธจีวรังเพื่อทำจีวรที่เย็บไว้ชั้นเดียวโดยปกติ ทุปัตตังให้เป็นจีวรสองชั้น บทว่าอนุวาตกรณมัตเตนะคือ ด้วยสักว่าติดอนุวาตด้านยาว ปิติอนุวาโรปนะอนุวาตาโรปนะติดผ้าอนุวาตด้านยาวปิติที่มีหลังนะแปลว่าด้านยาว บทว่าปริพันดะกรณมัตเตนะคือ กุชีอนุวาตาโรปนมัตเตนะด้วยสักว่าติดผ้าอนุวาตด้านกว้าง กุชีนะด้านกว้าง บทว่าโอวัตเตยะกรณมัตเตนะคือด้วยสักว่าเพิ่มผ้าดามเข้า อาคันตุกะเนี่ยผ้าดามเพิ่มเข้ามา ว่าอีกอย่างหนึ่ง ปตาโรปนมัตเตนะด้วยสักว่าถือเอา ก็เหตุว่า ถือเอา ผ้าถือเอาปะตังซึ่งผ้าจาก ผ้ากฐินจีวรจากจีวรกฐิน ติดเข้าที่กฐินจีวรอื่น ติดปตาโรปนะเนี่ยติดเข้านะ บทว่ากัมพละมัทนะมัตเตนะคือ ด้วยจีวรที่ใส่ลงในน้ำปักขิปิเตนะปักขิเตนะ ในน้ำย้อมนะละชเนนะ ด้วยจีวรที่ใส่ลงในน้ำย้อม เอกเอกวารังเพียงครั้งเดียว ทันตะวันนั้นนาวันนั้นเนนะมีสีดังงาช้าง หรือมีสีดังใบไม้เหลือง ปันดุปราสะสเจปนะแต่ถ้าว่า ภิกษุ ย้อมครั้งเดียวหรือสองครั้ง ผ้านั้นนะ ก็ใช้ได้ แต่ถ้า ผ้า ภิกษุ เป็นของภิกษุ ย้อมรัตติง รัตตังนะย้อมไว้สกิงวาคราวเดียวทวิติขตุงหรือสองครั้ง ห่ม สาลุปนังนะ ก็ได้สี ก็ได้สี สาลุปนังนะก็ใช้ได้ก็ได้สีแปลว่าก็ได้สีนะแม้ย้อมครั้งเดียวรัตติง ก็ใช้ก็ได้สีสาลุปนังนะแปลว่าก็ได้สี ผ้านั้นวัตติย่อมควรนะครับหรือว่าผ้านั้นใช้ได้นะครับ บทว่านิมิตเกนะคือด้วยผ้านี้ อิมินาทัสเสนะด้วยผ้า อ๋อเอวัง เอวังนิมิตตะเกนะด้วยผ้าที่ภิกษุทำนิมิตไว้อย่างนี้ว่า อัฏฐริสามิเราจักกรานกฐินด้วยผ้านี้ หิจริงอยู่ บริวาเรในคัมภีร์บริวาร เอวุตังท่านกล่าวไว้เอตกังเพียงเท่านี้ปณะ แต่ว่าอัตถกถาสู่ในอัตถกถาทั้งหลาย วุตังท่านกล่าวว่า ลัทเทนะด้วยผ้าที่ภิกษุทำนิมิตได้มาแล้ว ด้วยผ้าที่ภิกษุ ทำนิมิตกรรม ได้มาอย่างนี้ว่าอายังสาตะโกผ้านี้ผ้าสาดกนะ สุนทโรสกา อาจกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ได้ อาจกรานกฐินด้วยผ้านี้ได้ สุนทโร ผ้านี้ดี ผ้านี้ดี อายังสาตโกสุนทโลนะ แล้วตรงนี้ก็ภิกษุอาจ ละพิตุงที่จะ กรานกฐินอิมานิด้วยผ้านี้ เป็นภาวะวาจกนะ อาจกรานกฐินด้วยผ้านี้นะครับเป็นภาวะวาจก บทว่าปริกถากะเตนะ คือ อุปปาทิเตนะ ด้วยผ้าที่ภิกษุให้เกิดขึ้น ด้วยการพูดเรียบเคียงอย่างนี้ว่า เอวังปริกถา ทาตุงนะครับ การถวายผ้ากฐิน ชื่อกฐิน การถวายผ้าชื่อกฐิน วัตติสมควร กฐินทายโก ทายกเจ้าของกฐิน ปสวติย่อมประสบซึ่งบุญเป็นอันมากนะครับ ปสวติประสบ กฐินังนามะขึ้นชื่อว่า ผ้ากฐิน อติอุกถัง เป็นของบริสุทธิ์จริงๆ หรือเป็นของบริสุทธิ์เป็นอย่างยิ่ง วัตติย่อมควร ภิกษุย่อมไม่ควร เพื่อที่จะเอ่ยปากขอกะมารดานะครับ ตรงนี้ มาตะรังวิญญาเปตุงนวัตติ ผ้านั้นโอตินนะตติสังพึงเป็นเสมือนผ้าที่ลอยมาจากอากาศ อากาสโตโอตินะวัตติจึงควร ลอยมาจากอากาศก็คล้ายๆก็ไม่มีคนนำมาถวายโดยตรงนะ บทว่ากุกกุตะกุกกุกุกกุกะกุกกุกะเตนะ คือตาวกาลิเกนะ ด้วยผ้าที่ยืมมา ตาวะเนี่ยแปลว่ายืมมา ตาวกาลิกะ ในบทว่าสันนิธิสันนิธิกเตนะนี้สันนิธิมีสองอย่าง ทุวิโทสันนิธิ คือกรณะสันนิธิหนึ่ง นิจยะสันนิธิหนึ่ง ตัฏฐะในสันนิธิสองอย่างนั้นกรณังนะครับ การเก็บ การเก็บไว้ทำไม่ให้เสียให้เสร็จ ในวันนั้นทีเดียวชื่อว่ากรณะสันธิ การเก็บทเปตวาเนี่ยนะเก็บนะครับ การกรณังก็แปลรวบกับไอ้ทเปตวานะ การเก็บอกัตวาไม่ทำให้เสร็จในวันนั้นนะ ไม่ทำให้เสร็จตรงเนี้ยเติมเนื้อความว่าไม่ทำให้เสร็จในวันนั้นมาด้วย ตัฏฐะเหวะในวันนั้น ไม่กระทำให้เสร็จ ไม่กระทำในวันนั้นกรณะสันนิธินามะชื่อว่ากรณะสันนิธิ ถึงข้อ 216 นะ เดี๋ยวมีเวลาค่อยว่ากันกราบขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ